ตอนนี้สามทุ่มละ ฝนตก วันนี้ฝนตกนะคะ จังหวัดนนทบุรี วันนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไอ้เนี่ย เนี่ย เนี่ย โอเค เราต้องหาตัวเขาแล้วล่ะ ตัวที่ทำให้เกิด เม็ดดำๆนี้อยู่ไหนนะ หลังจากถามหาเข้ามาหลายเวลา อยู่ไหนวะ ส่องหา ส่องหาไม่เห็นจะเจอ นี่ไง โอ้โห กินจนตัวเบ้อเร่อขนาดนี้แล้วเหรอ โอ้โห หลายวันแล้วนะเนี่ย เจ๊ไม่เห็นแกเลย มีกี่ตัววะ ดูสิ บางครั้งจะมีสองตัวสามตัว แต่รู้สึกใบแหว่งอยู่ เราแวกเดียวนะ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยแก หนอนในเมืองนะคะ หนอนในเมือง วันนี้ลมพายุเข้าอ่ะ ก็เลยตัดหมดเลยต้นมะยม โล่งเลยเชียว นี่ ตัวประมาณนิ้วหนึ่งได้นะ กินใบกระดังงาเราอ่ะ ดอกกระดังงาสงขลา หนอนในเมืองค่ะ หนอนในเมือง กินต่อไปไม่ว่า ยังไม่เคยเห็นเขาเข้าดักแด้สักทีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊มาดูใหม่นะ โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้ดึกละ